ถ้าใครที่รอเงินอยู่นะอย่างที่บอกคุณก็จะมีโอกาสได้เงินมาแน่ๆ
อือหือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์หมื่นครับ
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะในเดือนกันยายนนะคะท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาและราศีกรกฎค่ะ
ชาวราศีกรกฎคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีกรกฎท่านคือชาวลัคนาราศีกรกฎครับ แคปชั่นของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนนี้นะครับเดือน
เดือน
9 งานเล็กก็ได้งานใหญ่ก็ดี
9 งานเล็กก็ได้งานใหญ่ก็ดี ราศีกรกฎนะเดือนนี้เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งนะคะที่แบบเหมือนน่าอิจฉานะแต่ไม่เอาเราไม่อิจฉาใคร
อืม อืมครับ อืมถือว่าเด่นมากนะครับ
<laughs> เด่นนะคะบอกเลยนะอันดับแรกนะคะ
ครับ
การเงินเนี่ยบอกเลยนะคะด้วยความที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยมีฐานะมั่นคง
อือหือ อืม
<laughs> เป็นเกษตรโดดเด่นเป็นสง่านะนี่เลยนะเงินมั่นคงนะในเดือนนี้เอาเลยชาวกรกฎเนาะ
ครับ ครับ
แสดงว่าเงินน่ะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแล้วก็อยู่ให้เราได้ใช้อ่ะนะแสดงว่ายิ่งถ้าพื้นเดิมของใครนะเขาเรียกว่ามีฐานะมั่นคงอย่างนี้อยู่แล้วคุณใช้ยังไงก็ไม่หมดอ่ะเดือนนี้
อือหือ อืม
นะคะหรือถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยพื้นเดิมไม่ค่อยดีพื้นเดิมเงินก็ล่องกระแล่งเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะเดือนนี้บอกเลยนะเข้าเต็มๆแล้วเข้าให้คุณได้มีได้ใช้นะไม่ห่างหายไปไหนนะจนกว่าจะประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป
อือหือครับ ครับ อืมครับ
เพราะงั้นข้อระวังอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์หมื่นบอกแต่อาจารย์ศรีบอกก่อนว่าเงินเข้านะคะในช่วงต้นเดือนนะเยอะมากนะแล้วใช้ไปเถอะแต่นะ
อืม
กลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจจะต้องนิดหนึ่งนะเดี๋ยวไปฟังอาจารย์เจหมื่นต่อเพราะงั้นข้อแรกอาจารย์ศรีบอกงานการเงินดีมากนะคะลุยเลยนะคะนะหรือถ้าใครที่รอเงินอยู่นะอย่างที่บอกคุณก็จะมีโอกาสได้เงินมาแน่ๆนะคะนะเพราะงั้นข้อดีของชาวลัคนาราศีกรกฎเรื่องแรกก็คือเรื่องเงินนะอ่ะโอเคข้อต่อมานะคะนะตัวเขาเรียกว่า
อืมครับ ครับ อือหือ อืมครับ
ชาวลัคนาราศีกรกฎนอกจากจะเงินดีแล้วนะคุณยังมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะเพราะฉะนั้นโชคลาภของคุณเกิดจากอะไรบ้างอาจจะเป็นลาภลอยก็ได้นะสำหรับใครที่
อืมครับ อือหือครับ
ขาแบบว่าดวงพื้นดวงของคุณที่ข้องเกี่ยวกับลาภลอยมีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ
อืม สายเสี่ยงโชค
สายเสี่ยงโชคนะตัวเลขสวยๆตัวเลขโอ้โหอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้เลยนะ
ครับ ครับ
สำหรับใครที่แบบเฮงแบบด้านนี้เนาะคุณก็ไปเสี่ยงโชคคุณไปเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะ
ครับ อือหือ
โอเคมากเฮงนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือโชคนะคะสำหรับใครที่แบบไม่เกี่ยวกับการเสี่ยง
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภจากบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวแฟนให้อะไรเนี่ยคือความหมายว่าเฮงจากคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นคนในครอบครัวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะช่วงจังหวะนี้แหละคุณจะเฮงนะคะรวมทั้งนะคะใครที่แบบว่าอาจจะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินบ้านรถที่ดินการขายการอะไรแล้วมันจะทำให้เราเฮงช่วงจังหวะนี้คุณมีโอกาสทั้งได้คือ
อืม ครับ ครับ อืม
ได้บ้านได้รถหรือขายเอาเงินอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะเพราะฉะนั้น
อืมครับ
จังหวะที่เฮงเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์มรดกบ้านรถที่ดินนะคะเพราะฉะนั้นเฮงหมดเลยนะคะอ่ะ
อืม ครับ
เรื่องต่อไปนะคะชาวลัคนากรกฎยังไม่หมดนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคม
อืมครับ
นะคะสังคมพี่น้องการติดต่อการเจรจาทุกรูปแบบนะคะเป็นในหน้าขายตัวกลาง อันนี้จะดีเป็นพิเศษยิ่งคุณพูดมากนะคะแต่คำพูดของคุณน่ะจะเป็นคำพูดที่ทรงพลังแล้วก็มีน้ำหนักนะคะแล้วมันจะทำให้คุณมีเงินแบบสะสมเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดมีอะไรที่เป็นแหล่งรายได้ที่ข้องเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการเป็นตัวกลางการติดต่อการดิวกันอะไรก็ว่ากันไป
ครับ อืม ครับ ครับ
คุณสามารถลุยได้เลยการเงินของคุณก็จะกลายเป็นปึกแผ่นมั่นคง
ครับ
ในช่วงจังหวะนี้นะคะเฮงมากๆนะคะเรื่องสุดท้ายอย่างที่บอกนะคะเรื่องงานซึ่งอาจารย์ศรีก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามีโอกาสแต่ว่าจะบอกเลยว่าทั้งงานเล็กที่มันเป็นจ็อบงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อหรืองานใหญ่ที่คุณรอคอยมานานหรืองานที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยคุณมีโอกาสนะคะเฮงหมดนะไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่คุณจะเฮงทั้งสองเรื่องนะเพราะงั้นลุยให้เต็มที่นะเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ครับ ครับ ครับ
ชาวลัคนากรกฎเนาะคือลุยยิ่งลุยงานนะไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ก็ได้หรือติดต่อก็ได้
อืม ครับ
หรือจะนั่งรอเฉยๆก็ยังได้อีกนะคะเพราะงั้นเฮงมากๆอ่ะนะคะพอละนะคะไปดูข้อควรระวังบ้างดีกว่าว่าไอ้ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันมีสิ่งใดบ้างไหมที่ชาวกรกฎต้องระมัดระวังอาจารย์จะเหมือน
อืม ครับ ครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องงานนะครับตามแคปชั่นเราที่เราบอกว่างานเล็กก็ได้งานใหญ่ก็ดี
ค่ะ
มันมีข้อแม้นิดนึงว่าลักษณะงานน่ะต้องเป็นลักษณะงานที่ ดิวมาก่อนหน้านี้ไม่นาน
อืม
หรือว่าเป็นงานใหม่
อืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการงาน job งานฟรีแลนซ์หรือว่างานประจำก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นงานเก่างานเดิมงานที่เคยมีปัญหา
อืม
งานที่เคยทำให้เราเสียชื่อเสียเครดิตมาแล้วเนี่ย
อืม
งานประเภทนั้นย้อนกลับมาจะทำให้เราเสียชื่อเสียเครดิตได้เหมือนกันอันนี้ระวังไม่ยากอันนี้ระวังไม่ยากอย่าประมาทก็พอ
อืม โอเค อืม
นะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ควรระมัดระวังเลยก็คือในเรื่องของโชคลาภนี่แหละ
อืม
นะครับคุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภก็จริงแต่ให้ดูพื้นฐานเดิมของเราด้วยว่าเราเป็นคนมีโชคมีลาภไหมนะครับโชคลาภอย่างที่อาจารย์ศรีบอกว่าใครที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนนะคุณกระหน่ำ summer sale อัดไปเลยนะครับคุณมีโชคทั้งเดือน
เอาง่ายๆมาเช็คดวงเจาะดวงเอาก็ได้นะคะมาเช็คดวงส่วนตัวเลยนะคะใครที่ไม่เคยดูดวงนะ
ครับ ใช่ ครับ
ส่วนตัวโหราศาสตร์มีเวลาเกิดชัดเจนอาจารย์ศรีแนะนำนะคะ
ครับ ส่วนท่านที่ไม่เคยมีโชคมีลาภทางด้านการเสี่ยงโชคเลยท่านมีแน่นอนครับท่านจะมีโชคมีลาภทางด้านอื่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารของกินของถูกใจของมงคลต่างๆหรือแม้กระทั่งโชคลาภที่เกี่ยวกับครอบครัวคนในครอบครัว
อืม อืม อืม
นะครับบางคนอาจจะโชคใหญ่เป็นบ้านเป็นรถเลยก็มี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยึดตามพื้นฐานดวงเราเป็นหลัก
จริง ใช่ค่ะ
นะครับในมุมกลับกันอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราไม่เคยมีโชคมีลาภเราอย่าไปดันทุลังเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเราไม่เคยมีโชคมีลาภนั่นก็หมายความว่าเราจะมีโชคมีลาภด้านอื่นมาทดแทนนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อมาก็คือเรื่องของการเงินอย่างที่อาจารย์ศรีบอกว่าเงินคุณโดดเด่นมากในเรื่องครึ่งเดือนแรก แต่พอครึ่งเดือนหลัง เงินชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับการเข้าสังคมค่อนข้างเยอะการเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะการเดินทางหรือการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน
อืม อืม อืม
บางครั้งมันไม่จำเป็นมันฟุ้งเฟ้อเกินไปโอเคงานเราจำเป็นต้องไป
อืม
งานเราจำเป็นต้องทำ
อืม
มันมีค่าใช้จ่ายแน่นอนแต่ค่าใช้จ่ายเบี้ยใบ้รายทางหรือค่าใช้จ่ายแถมที่มันพ่วงมามันจะดูโอเวอร์กว่าที่เราควรจะจ่าย
อืม
ยกตัวอย่างผมเป็นชาวราศีกรกฎตอนนี้เราอยู่กรุงเทพ
อืม
ผมต้องวิ่งไปดูงานที่ต่างจังหวัดสมมติชลบุรีแล้วกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างใกล้ๆชลบุรี ค่าน้ำมันไปกับชลบุรีไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
ค่าที่พักเขาก็คงมีให้แหละที่ทำงาน
อืม
แต่กว่าจะถึงชลบุรีกว่าจะกลับจากชลบุรีเนี่ย
อืม
กินนั่นเที่ยวนี่ช็อปนู่นช็อปนี่นี่แหละอันระวัง
อืม
<laughs> ตรงนี้แหละครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้มัน
ใช่
จะมากอะมากจนเกินต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
เพราะว่าถึงอย่างตามดวงเรือนการเงินเนาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจารย์ศรีบอกแล้วว่าคุณใช้ยังไงก็ไม่หมดเพราะมันมีถมมาให้เรื่อยแต่พอครึ่งเดือนหลังปุ๊บกลายเป็นว่าเหมือนไอ้ที่ถมไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่แล้วกลายเป็นว่า50-50ถ้าคุณ control ดีก็คือ50-50
ครับ ใช่ใช้ยังไงก็ไม่หมด อืม ครับ
เงินเข้าแล้วก็ออกเงินเข้าแล้วก็ออก balance กันแต่ถ้าคุณ control หรือไม่วางแผนอย่างที่อาจารย์จเมิดบอกกลายเป็นว่าคุณจะช็อตได้เหมือนกันนะอืม
อืม ก็ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันเข้า100อาจจะออก20
อืม ถูก
แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเข้า100มีเกณฑ์ออก100ถ้าไม่ระวัง
ถูกต้องค่ะ
เผลอๆถ้า120นี่เป็นเรื่องนะมันจะดึงของครึ่งเดือนแรกมาด้วย
เออ ใช
นะค่รับเกณฑ์จะประมาณนั้น ปิดท้ายด้วยเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวราศีกรกฎนะครับ
ค่ะ
ปากฟันลำคอดวงตาเนี่ยพื้นที่ตั้งแต่ลำคอขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
มีเกณฑ์บาดเจ็บเจ็บป่วยแม้กระทั่งอุบัติเหตุของหล่นจากที่สูง
อืม
ชาวราศีกรกฎที่ทำงานที่เกี่ยวกับภาคพื้นดินต่างๆงานก่อสร้างต่างๆหรือว่าโรงงานที่ต้องมีระบบ safety นะครับ
อืม
safety ตัวเองดีๆนะครับเดือนกันยายนทั้งเดือนมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุจากที่สูงได้ครับ
ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะในเดือนนี้นะคะอยากเฮงเรื่องอะไรนะคะพื้นดวงเป็นยังไงขอให้คุณเฮงนะคะมากกว่าพื้นดวงนะคะเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเท่าค่ะ
ครับ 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 ครับผมชาวราศีกรกฎครับงานเล็กก็ได้งานใหญ่ก็ดีไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่ขอให้ชาวราศีกรกฎ ดิวแล้วเฮงดิวแล้วปังดิวแล้วประสบความสำเร็จครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกแบบส่วนตัวกับทีมงานโหราวิวัฒน์นะครับท่านสามารถติดต่อเราได้ตามลิงก์ที่ขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ แล้วก็ร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube แล้วก็ส่งดาวทาง Facebook ให้เราด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ